ครับมื้อนี้หนุ่มวังหินก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ดเมนูปลาตะเพียนนะครับ สูตรดับคาวครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่นะครับสังเกตจากปลาตะเพียนครับพี่น้อง ปลาตะเพียนงามๆนะครับ อ้วนๆนะครับไข่เต็มท้องครับพี่น้องนะครับ หลังจากนี้นะครับพี่น้องเราก็จะเอาเกล็ดมันออกก่อนพี่น้องนะครับ เอาเกล็ดออกก่อนนะครับนะเอาเกล็ดออกก่อนนะครับมีจังใดนะครับซับเกล็ดข้างๆครับพี่น้องนะครับ ครับก็กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หนุ่มวังหินมื้อนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ หลังจากที่บอกพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับปลาตะเพียนนี่แหละครับปลาตะเพียนนะครับ เอาเกล็ดออกก่อนพี่น้องนะครับ เอาเกล็ดออกก่อนนะครับซับด้านข้างนะครับซับด้านข้างบ่ว่าจะเป็นหางเป็นเงี่ยงเบิ่นนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับเฮาก็มาขัวเกล็ดครับขัวเกล็ดครับพี่น้องนะครับขูดออกไปนะครับอ่าปลาตัวนี้ก็จะเป็นหนุ่มวังหินนะครับ ใส่เบ็ดฝรั่งตกนะครับใส่เบ็ดฝรั่งตกมื้อนั้นใส่จำนวนสองคันครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าได้หนึ่งตัวครับปลาในห้วยสำราญนะครับนี่พี่ครับพี่น้องก็แช่น้ำนะครับแช่น้ำน้ำนะครับถ้าเกิดขัวเก็บพันดอกก็แช่น้ำนะครับ แล้วก็ค่อยขูดครับพี่น้องนะครับในขั้นตอนแรกนี่ครับเกล็ดนี่อย่าไว้เด้อพี่น้องเอาออกให้เบิดทุกซอกทุกมุมเลยครับผม เพราะว่ามันจะสร้างความคาวนะครับ พี่น้องแต่ถ้าเกล็ดเฮาขัวออกแล้วเนี่ยนะครับ ความคาวมันก็จะน้อยลงครับพี่น้องนะครับ การทำนี่ถือว่าหนุ่มวังหินนี่ทำเกี่ยวกับสูตรบ่ให้มันคาวครับพี่น้องนะครับเหมาะสำหรับพวกที่เอาไปเป็นกับแกล้มนะครับพี่น้องนะครับเป็นกับข้าวแหน่สำหรับคนที่มักนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับบ่ต้องเปลืองวัตถุดิบหลายปานใดครับพี่น้องนะครับนะตอนนี้เราก็ทำความสะอาดปลาก่อนพี่น้องนะครับขัวเกล็ดออกให้เบิดเลยนะครับพี่น้องนะครับมีส่วนใดนะครับซ้ายขวานะครับเอาออกให้เบิดนะครับนะเอาออกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการนะครับแหวะนะพี่น้องนะครับแหวะการแหวะนี่หรือว่าการเพาะเกล็ดนี่นะครับเราต้องเบิ่งว่าทุกซอกทุกมุมมันเนี่ยนะครับมันออกเบิดหรือยังนะครับนะถ้าอยากหัวมันเบิดบ่เบิดเราก็จุ่มน้ำเบิ่งน้ำนะครับ พี่น้องแล้วก็ค่อยๆนะครับค่อยๆทำไปนะครับ พี่น้องบ่ต้องใจร้อนครับพี่น้องนะครับนะหลังจากเราจุ่มน้ำนะครับเราก็เช็คเบิ่งว่ามีเกล็ดบ่ลูบเบิ่งเราก็รู้นะครับเนื้อนิ่มๆมาเสร็จแล้วเราผ่าครับพี่น้องผ่าเอาหยังออกครับเราผ่าเอาขี้มันออกครับนี่ครับเอาขี้มันออกครับพี่น้องนะครับ มันจะมีขี้อยู่นะครับก็เอาขี้มันออกครับพี่น้อง นะครับ ปลาตัวนี้ถือว่ามีไข่ครับพี่น้องนะครับถือว่ามีไข่โอ้ไข่งามพอสมควรนะครับ อ่าตัวนี้เอาขี้มันออกก่อนพี่น้องนะครับ หลังจากเอาขี้ออกแล้วนะครับพี่น้องก็ล้างนะครับพี่น้องนะครับเราก็เช็คเบิ่งให้ดีนะครับเพราะขี้นี่ก็เน่าไว้มันขมเลยพี่น้อง มันขมนะครับตัวนี้ให้เราเบิ่งดีนะครับล้างๆนะครับให้มันสะอาดดูดีนะครับเพราะว่า ในการทำอาหารนี่เกี่ยว กับหลักสูตรมื้อนี้นะครับเฮาห้าม เอาขี้มันหมกไว้นำนะครับบางคนนี่ขี้คร้านนะครับขี้คร้านเสร็จแล้วเรามาบั้งครับพี่น้อง บั้งซ้ายขวานะครับซ้ายขวาเพื่อหยังครับ เพื่อจะให้ น้ำพริกหรือว่าน้ำจิ้มที่เราตำนะครับ เข้าไปนะครับหรือว่าเป็นเอ่อพวกเครื่องหมักเฮานะครับที่เราจะใส่นะครับต่างๆนั่นมันจะได้เข้าไปในเนื้อปลานะครับทำให้มันเกิดความคาวนั่นเองนะครับ นะนี่ครับก็ถือว่าบังเสร็จแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่ใส่งามๆครับ นะเดี๋ยวมาลองมาดูชมครับ ครับกลับมาเบิ่งสูตร หมักปลาครับ อ่าหมักปลาดับคาวครับพี่น้องนะครับ หมักปลาทอดแล้วก็ดับคาวครับพี่น้องนะครับดับแรกเลยครับ กระเทียมพี่น้องนี่ครับกระเทียมครับ กระเทียมครับ เทียมใส่ลงไปเลยครับพี่น้องนี่ครับใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับใส่เข้าไปครับ นะครับต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ ตะไคร้ครับ ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนี่ครับ สูตรดับคาวครับพี่น้อง นะครับ ต่อไปครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปครับพี่น้องนี่ครับ ครับ ครับ น้ำปลานิดนึงครับพี่น้อง ลงมาครับ รสดีครับไม่ต้องหลายครับพี่น้อง ใส่พอดีครับพี่น้อง ไม่ต้องหลายครับ คนเขากันพี่น้อง คนเขากันครับ คนเขากันมา ครับพี่น้อง ต่อสู้วิธีการทอดครับพี่น้อง พี่น้องก็ ตั้งไฟนะครับให้เดือดครับใส่ น้ำมันนะครับ พืชพอประมาณครับพี่น้องนะครับบ่ต้องใส่หลายดอกครับใส่ตามจำนวนตัวของ ไอ้ปลานะครับผม ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าใส่แล้วเป็นจังไดนะครับ นะครับให้มันเดือดให้มันอันนี้ก่อนนะครับพี่น้อง คือ ครับตัวนี้ปลาที่เราหมักไว้ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ครับ หมักไว้ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องก็ใส่เข้าไปได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปยุ่งมันครับผม เครื่องต่างๆพวกนี้ครับ ใส่เข้าไปเบิดเลยครับพี่น้อง ใส่เข้าไปได้ครับนี่ครับใส่เข้าไปเลยครับ นะครับใส่เข้าไปครับ สวยงามเลยครับพี่น้อง พี่น้อง ครับเนื้อมันเดือดแล้ว ครับ ปลา นะครับปลาหมอนนะครับปิดไว้ครับพี่น้อง ปิดไว้ครับประมาณครับ ทิ้งระยะไว้นะครับ ประมาณหาที่ครับแล้วค่อยพลิกครับผม ครับก็ถือว่าได้เมนูนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จนะครับหน้าตาสีสันสวยงามนะครับน่ารับประทาน นะครับ นี่ครับ เพิ่มความเปรี้ยวนะครับมีน้ำจงน้ำจิ้ม ให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับหลังจากนี้ครับเราจะมาชิมอาหารครับพี่น้องนะครับชิมอาหารนะครับเป็นยังไงนะครับเนื้อนุ่มกรอบครับนี่ครับเนื้อนุ่มกรอบนะครับ สูตร ดับข้าวครับพี่น้องเขาเรียกสูตรดับข้าวครับพี่น้อง ครับ กินนะครับต้องมีความเปรี้ยวครับ อืม อืมสุดยอดครับพี่น้อง อืม นะครับ นี่ครับมะนาวนะครับพี่น้อง บีบเข้าไปนะครับพี่น้อง นี่ครับ พริกครับ เวลากินนะครับพี่น้อง ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ครับ กินครับพี่น้อง ครับ อืม แซ่บครับพี่น้องลองไปทำเบิ่งนะครับพี่น้อง อืมสุดยอดนะครับ